núi nọ cù giờ là hại xong cây lù, rạ lúa xì nè vị mua sờ đào nô cù tuất cho hại tiê, uo yu khu xin cả, ẻt ítu uo trảo ítu mồ mờ, ẻt uo cha ở sợi rạ xì trảo tiê, cù yết tiê trảo này nó, mà cò rạ xì xư, cò uo chỉ trảo phong yun xì lờ, yao lò chỉ trảo uo, rồi cò trảo lò chỉ trảo, uo tây rồi ก็ราดสีเตาก็ไฮรูเตาอัวพุ่งยืดเตาเรียกโอ้เตียชีย่อให้เตียแต่อย่าล้อเลอปล้องทุ่นล、啊、้อเลออัวลุ Black, ้ออัวชีใ、這、ช、個、้อ、嗯、ยู่ลอรีลุ้อย่าอัวก็อยู่ตัวเกี้ยซื้ออยู่ราดสีเตาน่ะ嘛，ซอให้เตียราดสีชีเตาอยู่ราดสีเตาเตียชีอยู่ชีอัวพุ่งยืดสีเลออยู่ชีอัวเจ้าเก๋เพนสีเลออยู่ชีอัวเถียปล้องเถียนทุ่นสีเลอเตียชีก็ จั่วระลูจิีเตาวีเจ้าเกย์ระลูจิย่อยอยู่ตาต่อมัวจจอดไปตัวตุ่หลวเตาเนื้อเจาะอยู่รุเซียลุนวีลิจ่ากูที่ลีไฮเตียปิดซื่อเจาะจ้าหลวเตาเนือเขาอยู่รุเซียลุนสื่อวีอยู่โมเชียเจี๋ยอยู่ตาต่อเจ้าลู้จูเตอร์จีละลูยเอเจาะอยู่รุเซียลุนสื่อ อวนือตัวชีตาหลอลีเถาตื้อนือตื้อยาตัวหลอลอยอยู่ตะก้าสาจ้อจ้อเก๋มออยู่ตะก้าชีตาวเรากาะเหนเ่ียตัววีลินดาส้อเก๋ราจีเที่ยลีรงลีจอดเดเอกกตาตอจอจอดเดนเาไปตัวตัวหลวเตอร์เกเหนือตัวเจอยู่ราศีเตาเตี่ยฉีอยู่อัวชีตาวรงเลขอโกลล์อยู่ชีซอสร้างภาคอัวตัวทีนึงรงหายเตี้ยโอ้กูนอ กูเทียกเอึเคยชินรู้หลอยาเคยมัวตั้งหมังล่อลอเตียชีจานนออึดัก้าชีรู้อึดัก้าชีหายรู้จงเกาะล้อเตเต้แถวัวอยู่จีจำเป็นอัวยันเดอชีหายรู้เต้าเกอเท้าหมูชินชีเตียชีเท้าจีชินชีเล่เนี้ยยอนเนี้ยเกาะซามัวดัชีมอเชียวิตุหลัวเต๋อเนื้อเกาลูชียเท้าตื้อเหนือเจียเชียเท้าตื้อหลอยังเต้าตันวิลิจาเทียลีจาลูสีเกาะเต้าเต้าชวยา วิเถาก็จะลุจีเลยก็ย่าีมืนจูลังตื่ลก็ย่ฉีมูเทียตั้งมึงเลังทื่อเลยก็ย่าเีมูเจลังท่อสีเลอยะลุจีอย่ลุจีลีนอนะมึงเ่าอยู่เป้าให้เตียอย่าลจีเตาเลอโลอย่จีจำเป็นจ้ากา หมูซอเนียร mm. ูเซียลุนสือเจ้าตุตีนั่งอัวอยู่ราศีเจ้าอยู่ลูเซียอย่าจุกาเซียลูอยู่อย่าจุร็งเซียวีนูยังหลอดตากาย่อเลี้ยงอูชิเตาเหล่รหลอออัวพองยื้อเลี้ยงอูชิเตาเหล่รอยู่ราศีหมูกะอยู่เทาแต่อย่าเพลเพเน้าเราอยู่ลูเซียเตาหมูกะท่าวีลินเตานู่นเนาะกูเทียมม้วนไกงลูราศีเจ้าหลอกเคียเตาเสาเนา có sợ đỡ, ua cho sợ rạ dị cả tàu cho xòa dạ, dù thiết chỉ mua dạ, dọ nhẹ xiên trừ.